นิกรน้อยครับ
ครับ
คือบ่แหล่อวยพรให้พี่น้องเฮาแน่
ครับ
อันนี้ก็กำลังทรัพย์เด้นี่ สนับสนุน เขามานั่งเบิ่งนั่งชมนี่
ครับ
แหล่ขอบคุณน่ะแหม่
โอ้ แหล่คือจังพระเพิ่นแหล่น่ะบ่ครับ
ตะไลขึ้นแล้วบัด
ตะไล ตะไล
อย่าเฝ้าเฮเฝ้าทวง อย่าเฝ้าเฮเฝ้าทวง คนทั้งปวงให้ฟังก่อน ถ้าไผนั่งเหงานอน สิได้เกิดเป็นนกเขา โบราณเฒ่าเพิ่นว่ามา ไผฟังแหล่นั่งก้มหน้า สิได้เกิดเป็นหอย นั่งคุยกันยามฟังลำ สิได้เกิดเป็นนก หมู่สาลิกาเลี้ยง ได้แต่เถียงกันวุ่นละ ได้แต่เถียงนกกันวุ่น ทั้งกกไห้ดอกกลางไห้ ถ้าไผนั่งอิงเก้าอี้ สิได้เกิดเป็นขี้เกียม หรือกาบแก่อยู่รอบป่าดอกแม่
โอ้ย ขี้เกียจมานี่ก็เป็นเบิดเดินแล้วเว้ย นั่งเก้าอี้เบิดแหม
เปลี่ยนซักผ้าทุกทวนหน้าให้ตั้งท่ากันเตรียมที่ คันอยากให้มันดี ต้องจกเอาใบแดง ละเติมแถมนี่ก่อนหน่อย
เอาอีกแล้ว ใบแดงอีก
ว่าจังใดล่ะคุณพ่อ คุณแม่ดอกแฟนเพลงเสียงอีสานดอกมื้อนี้ ผู้นั่งอยู่ข้างหน้ามาคือมิตรซีรี ฮอดเว้า
โอ้ย ได้ใบร้อยปาฮอดก่อนเจ้าของบาด
ขอบคุณจ้า ผู้ที่นั่งอยู่ข้างนอกข้อยขอผู้ละใบ ผู้ที่นั่งอยู่ข้างในข้อยขอผู้ละ 1,500 ผู้ที่นั่งอยู่ข้างหน้าขอจัก 50 บาทว่าแน่ติ คันบ่ได้ดีๆ ปลาหมึกแห้งข้อยก็เอา
อันเราหายใจทางใดก็ได้
น้องแดงบับ
ปลาหมึกแห้งก็เอาวะติ
จ้า
คันบ่มีปลาหมึกแห้งสิเอาหยังนอ
เอาหยังซั่น
ว่าแม่นขี้แห้งบ่เด้อ
โอ้ย แบบนี้มันก็เปรียบกันละเว้ย
จังใดจังว่า
ผู้ใดแหล่ผู้นั้นจะค่อยได้เงิน
เอาแม่นอีหลีไป
โอ้ย
เฮ็ดจังใดล่ะบาดนี้
เฮ้ย
อ้าว
บ่ทันได้ว่าหยังซ้ำว่าบัดนี้สิมันก็เฮแล้ว
เอาแหล่เป็นอีหลีติ
บัดนี้
โอ้
อัศจรรย์ใจกุ้งพุงบ่มี เป็นหยังไคอัศจรรย์นกใส่ขวัญบ่มีสิถากไม้ สั่งมาได้คันอยู่โกนเด่นนอน
โอ้
จังว่ามาบัดนี้อัศจรรย์ใจดี โอ้โห
เสนอหน้าเสนอตาเต็มมือเจ้าของอยู่ยังไปเบียดอ้ายอยู่
อัศจรรย์ใจดี อัศจรรย์ตั้งแต่ตะเวนอยู่เทิงฟ้า นาฬิกาทั้งลุ่ม โมงและทุ่มสั่งมาได้ว่าถืกกัน ละจังมาว่ามาบัดนี้ อัศจรรย์ใจดี อัศจรรย์ใจหยังกะบ่ทอ อัศจรรย์พี่น้องหน้าเวทีเฮานี่ล่ะ เป็นหยังพวกเจ้าสร้างพากันขี้ถี่ เป็นหยังพวกเจ้าสร้างพากันขี้ถี่ เจ้ามาขี้ตานีแบ่งสั่งบ่ถิ่มว่าใส่ขาย โอ้ย ใบซาวหูยาวยาวลง บัดสิได้บ่โหลดปุ๊บโหลดปุ๊บ